กลายเป็นข่าวดังในวงการตำรวจนะคะ เมื่อพลตำรวจโทต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง มอบหมายให้ทีมงานไปแจ้งความต่อกองปราบปราม เพื่อดำเนินคดีกับเพจสนับสนุนปฏิรูปตำรวจค่ะ ที่มีการโพสต์ข้อความเป็นหนังสือสั่งการของพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์รองผบตรเกี่ยวกับคดียาไอซ์ 1,500 กิโลกรัม คู่กับรูปของพลตำรวจโทต่อศักดิ์ค่ะ งานนี้บิ๊กตำรวจเคลื่อนไหวเอง จะกลายเป็นเรื่องดังหรือเรื่องยาวแค่ไหนนะคะ เราต้องมาพูดคุยกับคุณนพรัตน์ พรวนสุขบรรณาธิการข่าวหนังสือพิมพ์ผู้จัดการค่ะ พี่นกคะ เรื่องนี้ต่อเนื่องจากที่เราเคยคุยกันเรื่องของคดียาไอซ์
ครับ
1,500 กิโลกรัมที่ว่าผู้ต้องหาให้การซัดทอดไปถึงนายตำรวจใหญ่
ครับ ครับ
อันนี้คือเรื่องเดียวหนังเรื่องเดียวกันหรือคนละเรื่องกันยังไงคะ
ครับเป็นเรื่องเดียวกันที่ตอนนี้เรื่องนี้กำลังเข้าสู่ฉากที่ตื่นเต้นเร้าใจ แล้วตอนจบจะเป็นอย่างไรเราก็ยังไม่ทราบนะฮะวงการของคนศรีกากีในสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็คุยกันเซ็งแซ่ถึงเรื่องนี้อย่างเดียวแต่อย่างไรก็ตามเบื้องหน้าเบื้องหลังในเรื่องนี้เนี่ยผมแอบทราบมาว่าในรายการคุยทุกเรื่องกับสนธิในสนธิทอล์กของคุณสนธิลิ้มทองกุล ในเช้าวันพรุ่งนี้คือวันศุกร์นี้นะฮะก็จะมีการ ทำเรื่องนี้เป็น Big Story หรือเรื่องใหญ่นี่สมควรติดตามเพราะคุณสนธิคงจะมาเจาะลึกถึงเบื้องหน้าเบื้องหลังของเรื่องทั้งหมดให้พวกเราฟังนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเราจะมาคุยกันในวันนี้ก็เป็นเรื่องของ เส้นทางเถื่อนในชายแดนแม่สอดซึ่งตอนนี้ถือว่าเส้นทางในภาคตะวันตกเนี่ยเปลี่ยนไปจากแต่เดิมที่ไม่ค่อยจะมีการขนถ่ายลำเลียงยาเสพติดไม่ว่าจะเป็นเฮโรอีนยาบ้าหรือยาไอซ์ผ่านเข้ามาทางชายแดนตะวันตกโดยเฉพาะในด้าน แม่สอดจังหวัดตากนะฮะแต่ปัจจุบันผ่านมา 2-3 ปีมีการไหลทะลักของยาเสพติดเข้ามามากเป็นอย่างมากนะฮะซึ่งเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจมากว่าทำไมยาเสพติดถึงเปลี่ยนเส้นทางมาเข้าทางแม่สอดจังหวัดตากนะครับ แต่เดิมเนี่ย เส้นทางแม่สอดเนี่ยจะเป็นที่ที่ขนถ่ายสินค้าเถื่อน โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่สำคัญที่สุดก็คืออาวุธสงครามนะครับอาวุธสงครามเนี่ยทำไมต้องเข้าไปทางแม่สอดเนื่องจากว่าในบริเวณนั้นเป็นเขต อิทธิพลเป็นรัฐของกะเหรี่ยงอิสระซึ่งไม่ยอมขึ้นตรงต่อรัฐบาลกลางของพม่านะครับ ก็จะมีการตั้งกองกำลังกองทัพของคนชาติพันธุ์กะเหรี่ยงนะฮะ ดังนั้นเขาถึงต้องการอาวุธสงครามเพื่อที่จะเอาไปต่อสู้เอาไปสู้รบกับรัฐบาลทหารของพม่านะฮะ จาก แต่เดิมมาก็จะมีเรื่องของการขนอาวุธเถื่อนเข้าออกนะฮะซึ่ง คนที่อยู่ในขบวนการขนอาวุธสงครามเถื่อนเข้าไปขายให้กับคนกะเหรี่ยงในบริเวณนั้นนะฮะก็จะเป็นพวกที่มีศักยภาพในการหาอาวุธแล้วก็ลำเลียงเข้าไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คงจะเป็นคนที่อยู่ใน บทบาทของคนมีสีนะฮะ ก็จะเฉพาะแต่กลุ่มขบวนการที่มีศักยภาพจริงก็จะไม่เป็นที่แพร่หลาย หรือกว้างขวางมากนักนะฮะแต่ต่อมาเนี่ยมันมีการขนยาเสพติดเข้ามาทางแม่สอดนะฮะ ถึงอย่างไรก็ตามเนี่ยทางแม่สอดเนี่ย ก็เลยมีการตั้งนะฮะมีการตั้ง ด่าน สกัดและป้องกันการเข้ามาของ ยาเสพติด ที่ล้นเข้ามาจากเมืองเมียวดีฝั่งของประเทศเมียนมาเข้ามาทางแม่สอดจังหวัดตาก มีอยู่ถึง3ด่านด่านแรกที่เราจะต้องเอ่ยถึงก็คือด่านห้วยยะอุใช่ไหมครับที่เป็นที่จับกุมได้ของยาไอซ์จำนวน 1,500 กิโลกรัมที่เป็นเหตุของเรื่องที่เราได้เอ่ยถึงมานะฮะ ก็เป็นด่านที่อยู่ใน พื้นที่ของสภ.พะวนะสภ.พะวนี่จะเป็นเจ้าของพื้นที่แต่ ด่านห้วยยะอูเนี่ยในภาษาตำรวจเขาจะเรียกกันว่าด่านผู้การ เพราะว่าอยู่ในอำนาจเต็มของผู้การผู้บังคับการจังหวัดตากนะฮะเราก็ไม่ทราบว่าเป็นด่านผู้การเนี่ยผู้การมีสิทธิ์ทำอะไรอย่างไรบ้างนะฮะ นี่เป็นด่านที่หนึ่งสำหรับด่านที่สองเนี่ยเรียกว่าด่านห้วยหินฝนนะฮะด่านนี้ตั้งขึ้นมาตามมติของครม.ถือว่าเป็นด่านใหญ่แล้วก็มีการตรวจร่วมกันของหน่วยความมั่นคงตำรวจทหารฝ่ายปกครองและก็ศุลกากรนะฮะ เป็นด่านที่อยู่ร่วมกันของเจ้าหน้าที่หลายฝ่ายหลายกระทรวงนะครับอีกด่านหนึ่งที่อยู่ในจังหวัดตาก ก็คือด่านแม่ท้อนะฮะอยู่ในสภ.แม่ท้อในจังหวัดตาก ด่านนี้ก็ ถูกเรียกว่าเป็นด่านผู้บัญชาการ เพราะอยู่ในเขตอำนาจรับผิดชอบโดยตรงของผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 6 ผู้บัญชาการก็จะเป็นใหญ่ที่สุดในด่านนี้ใครจะมาทำอะไรนะฮะ ก็มาติดต่อผู้บัญชาการได้นะครับ ถือว่าเป็น3ด่านที่ตั้งขึ้นมา ภายหลังจากที่ แม่สอดมีการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจการค้ามากขึ้นนะฮะซึ่ง มีมูลค่าในการค้าขายจำนวนมากในแต่ละปีใช่ไหมครับ
ตามรายงานเขาบอกปีหนึ่งนับแสนล้านเลยค่ะแต่นี่คืออันนี้คือมูลค่าในสิ่งที่ถูกกฎหมายนะคะการนำเข้าส่งออก
ครับ ครับ
ยังไม่ได้นับรวมว่ามูลค่าของสิ่งที่ผิดกฎหมายเนี่ยมันมหาศาลแค่ไหนค่ะพี่นก
ครับ สิ่งที่ผิดกฎหมายที่ผ่านเข้ามาทางจังหวัดตากและออกจากจังหวัดตาก ตรงที่ชายแดนแม่สอด ตอนนี้ที่ยอดฮิตนอกจากยาเสพติดแล้วก็เป็นแรงงานต่างด้าวนะครับแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาทางแม่สอดเราจะเห็นว่าจับได้กี่กลุ่มกี่คนก็จะบอกว่าเข้ามาทาง ชายแดนแม่สอดทางด่านแม่สอดนะฮะนี่ก็เป็นแรงงานที่ เข้ามาเสียส่วนใหญ่ในประเทศไทยแม้แต่โรฮิงญา ซึ่ง ก่อนหน้านี้เราก็ได้ทราบจากข่าวว่าจะเข้ามาทางจังหวัดภาคใต้ โดยเฉพาะจังหวัดระนอง แต่ปัจจุบันกลับกลายเป็นว่าโรฮิงญาเข้ามาทางแม่สอดจังหวัดตากนี่ก็สะท้อนให้เห็นว่าด่านจังหวัดตากเนี่ยพร้อมที่จะเปิดด่านแตกในทุกเรื่องได้นะครับ ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในระยะไม่กี่ปีนี้เนื่องจากว่าทางฝั่งพม่าเองเขาก็ปรับเปลี่ยน นโยบายในการปกครองในการดูแลชายแดนโดยเปลี่ยน เมวดีเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษของเขาด้วยหลังจากที่มีข้อตกลงกันของรัฐบาล เต็งเส่งนะฮะกับกะเหรี่ยง KNU เมื่อปี 2555 นะฮะจากนั้นมาก็มีการพัฒนาเมืองเมียวดี เจริญขึ้นเรื่อยๆนะฮะแล้วขณะนี้ก็กลายเป็นสวรรค์ของนักการพนันและสวรรค์ของนักค้ายาเสพติดไปแล้วนะครับ เพราะว่า ด่านแม่สอดจังหวัดตากที่เราเอ่ยมา3ด่าน ด่านแตกทั้งหมดเลย นะฮะมันถึงไหลทะลักเข้ามา สิ่งนี้เราไม่ได้พูดกันแบบลอยๆจากสถิติเมื่อปี 2562 มีการจับกุมยาเสพติดได้ในบริเวณภาคกลางโดยเฉพาะที่บริเวณนครสวรรค์นะฮะหลายคดีซึ่งแต่ละคดีเป็นยาไอซ์จำนวน 500 กิโลกรัมถึง 1,500 กิโลกรัมแล้วเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้ ในเรื่องของ วันนี้นะฮะก็เป็นยาไอซ์ จำนวน 1,500 กิโลกรัมนะครับแล้วมีนายตำรวจ2คนที่เป็นตำรวจใหญ่เข้าไป พัวพันโดยการพาดพิงจากคำให้การของพยานคนหนึ่งนะฮะซึ่งจะต้องเป็นเรื่องที่พิสูจน์กันต่อไปนะครับ บริเวณของชายแดนจังหวัดตากเนี่ยอยู่ในความรับผิดชอบดูแล ตรวจสอบของกองกำลังนเรศวรนะฮะ
แล้วสาเหตุใดคะพี่นกที่ในช่วงระยะหลังยาเสพติดถึงได้เปลี่ยนเส้นทางนำเข้าลำเลียงมาจากทางด่านแม่สอดนะคะ
ครับนี่เป็นข้อสังเกตที่เราจะ ต้องวิเคราะห์กันต่อไปก็คือ ในอดีต ยาเสพติดไม่ว่าจะเป็นเฮโรอีนยาบ้ายาไอซ์ก็จะมีเส้นทางเข้ามาจากจังหวัดชายแดน แม่สอดนะฮะเชียงใหม่เชียงรายแพร่น่านนะแล้วก็ลงมาที่ภาคกลาง แล้วมาพักอยู่ที่จังหวัดใกล้เคียงกับกรุงเทพรอยติดต่อกับกรุงเทพนะก่อนที่จะส่งเข้ามากรุงเทพหรือส่งออกไปต่างประเทศขายต่อในต่างประเทศ แต่ระยะหลังมานะฮะไม่กี่ปีหลังมาหลังจากที่มีการเปิดเมืองของพม่าคือเมืองเมียวดีอย่างเสรีในการค้า ก็มี ผลการจับกลุ่มสถิติการจับกลุ่มต่างๆเข้ามาทาง แม่สอดจังหวัดตากไม่ว่าจะเป็นยาเสพติดนะฮะหรือ แรงงานเถื่อนที่เราได้พูดกันไปนะโดยเฉพาะยาเสพติดเนี่ยเข้ามาจำนวนมาก สิ่งที่เรา จะตอบได้ก็คือน่าจะเป็นเพราะว่า เขตพื้นที่บริเวณตอนบนของภาคเหนือ แต่เดิมซึ่งเป็นเส้นทางหลักเส้นทางสายไหมของยาเสพติดเนี่ยถูกควบคุมอย่างเข้มงวดกวดขันนะฮะ โดยมีกองกำลังของทหารก็คือกองกำลัง ผาเมืองนะครับส่วน ที่ต่ำลงมาบริเวณจังหวัดตากนะฮะก็จะเป็นอีกกองกำลังหนึ่งก็คือกองกำลังนเรศวรนะฮะ เป็นคนที่ควบคุมชายแดนตรวจสอบพวก การ ขนของเถื่อนความมั่นคงในชายแดนนะครับ แต่ปรากฏว่าการขนสินค้าเถื่อนโดยเฉพาะ แรงงานเถื่อนและยาเสพติดกลับไหลทะลักเข้ามา ทางด่านแม่สอดแบบด่านแตกเลยนะฮะทั้งที่ มีด่านสกัดอยู่ภายในประเทศ3ด่านแล้วอย่างที่ผมได้บอกไปก็คือด่านห้วยยะอุนะฮะด่านหินฝนและด่านแม่ท้อนะครับ เราก็ มีความสงสัยว่า ทำไมมีด่านสกัดตามเส้นทางต่างแล้วด่านใหญ่ด้วยแต่ปรากฏว่า ของหนีภาษีที่ไหลทะลักเข้ามาสู่ประเทศไทยยาเสพติดที่ถูกลำเลียงเข้ามากับไม่ถูก
ไม่ถูกสกัดกั้นเลย
สกัดกั้นใน
มากขึ้นกว่าเดิม
3ด่านนี้
เออ
และยังมากขึ้นกว่าเดิมนะฮะและมีการขนกันในระดับที่เป็นระดับขบวนการใหญ่มากนะฮะเพราะว่า
อืม
ขนกันทีจำนวนถึงพันกิโลกรัมขึ้นไปนะ
กิโลกรัม อืม
อย่างเรื่องที่มีปัญหาอยู่ในขณะนี้ของตำรวจเนี่ยก็พบว่ามีการซุกอยู่ใต้ท้องรถโดยการดัดแปลงท้องรถเป็นที่เก็บ
ค่ะ
ซุกซ่อน ของยาไอซ์จำนวน 1,500 กิโลกรัม
ค่ะ
นะนี่ถือว่าเป็นล็อตที่ใหญ่มากนะครับ ก็สรุปง่ายๆก็ว่าการตั้งด่านขึ้นมาของตำรวจ ครั้งนี้เนี่ย
ค่ะ
มันเป็นด่านที่เข้ามาป้องกัน หรือด่านที่เข้ามาเก็บเกี่ยวนะฮะนี่ก็เป็นเรื่องที่ มันสะท้อนให้เห็นจาก เรื่องที่ปรากฏออกมาโดยเฉพาะเรื่องของยาเสพติดและเรื่องของ แรงงานเถื่อนที่ทุกชาติพันธุ์ในพม่า ไหลทะลักเข้ามาทางแม่สอดเพราะมันก็มีตัวเลขออกมาว่า ขณะนี้เนี่ย ซึ่งรัฐบาลได้ผ่อนปลนในการที่จะให้คนต่างด้าวอยู่ในประเทศไทยทำงานในประเทศไทยได้ให้บัตรสีชมพู
ค่ะ
นะครับทำงานได้ถึงปี 2566 นะฮะ โดยที่ว่าไม่ต้องมีนายจ้างค่าหัวของการขนคนต่างด้าว นะฮะ จาก ชายแดนพม่าเนี่ย ก็เพิ่มขึ้นกลายเป็น
50,000แล้วเหรอ
50,000 บาทต่อหัว
โอ้โฮ
ใช่ไหมฮะในการลำเลียง
ค่ะ
เข้ามาถึง ไม่ว่าจะเป็นมหาชัยหรือกรุงเทพ
ค่ะ
นะนี่ก็ถือว่าเป็นภาพสะท้อนของด่านแตกนะฮะด่านแตกได้อย่างไรก็เพราะว่า เจ้าหน้าที่เขาคุยกันรู้เรื่องไม่ว่าจะเป็นตำรวจความมั่นคงฝ่ายปกครองต่างๆนะฮะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยพรุ่งนี้เนี่ยผมว่ารอฟังคุณสนธิลิ้มทองกุลนะฮะในรายการคุยทุกเรื่องกับสนธิ 9 โมงเช้าของวันศุกร์ดีกว่าซึ่ง น่าจะมีสิ่งดีๆและลึกๆเนี่ยมาพูดให้ฟังนะครับ